See us in the club, and we acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody.
สวัสดีครับผม KRAROz นะครับ วันนี้อยู่ใน Minecraft เอาชีวิตรอด part ที่สามแล้วนะครับ ก็สำหรับ อี พี ที่แล้วเราได้ทำผมได้ทำการสร้างบ้านไปก็เป็นบ้านหลังนี้แหละนะครับ ก็ตกแต่งก็นิดๆหน่อยๆนะไม่ได้ตกแต่งเยอะก็จะมีอ่าโคมไฟตรงนี้แล้วก็เตียงแล้วก็หน้าต่างก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็พวกกล่องครับแต่ผมก็ได้ไปทำการสร้างฟาร์มสัตว์ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นฟาร์มสัตว์แบบครบเลยก็จะมีแกะมีไก่มีวัวก็คือครบเลยขาดหมูแต่คือผมยังไม่มีแครอทนะก็เลยยังไม่สามารถที่จะเลี้ยงหมูได้นะคือผมยังไม่มีแครอท ก็เลี้ยงเท่านี้ไปก่อนแล้วกันครับแล้วผมก็ได้ไปฟาร์มเหล็กมาเห็นไหมครับว่าตัวผมมันจะมีแต่ชุดเกราะเหล็กเต็มตัวแล้วนะครับผมก็ได้ไป ฟาร์มเหล็กมานะครับนอกรอบมาไม่ได้ไม่ได้ อัดคลิปนะครับไปฟาร์มเหล็กมา ไปหนึ่งนอนก่อนเนี่ยเปิดคลิปทีไรแม่งมืดเปิดคลิปปุ๊บมืดปั๊บเลย ซึ่ง อี พี นี้ เราจะทำอะไรกันนะครับผมก็ยังไม่รู้นะครับไปหนึ่งแกนางงานอ๋ออ๋อวันวันนี้วันนี้ผมจะทำอ่าฟาร์มข้าว นะจะทำฟาร์มข้าว เพราะว่า ตอนนี้อาหารหลักของผมก็คือขนมปังนะครับซึ่งข้าว ในบ้านเราก็ ฮะไม่มีแล้วนะครับข้าวในบ้านเราไม่มีแล้วนะครับเอาไปเลี้ยงหมดแล้วเราเหลือแค่ขนมปังแค่นี้ มันไม่เพียงพอต่อการใช้ชีวิตแน่นอนครับผมก็เลยต้อง จะมาทำฟาร์มข้าวเนี่ยเป็นหนึ่งนะขอลดเสียงเกมลงก่อนอะ เสียงมันดังไปนะครับก็ผมก็เลยจะมาทำฟาร์มข้าว อี พี นี้แหละ ครับไม่งั้นอาหารเราน่าจะหมด แน่แน่นอน เดี๋ยวเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันอันดับแรกต้องไปอ่าตักน้ำก่อนเป็นยังไม่ได้ทำที่พรวนดินเลยไปทำที่พรวนดินก่อนแล้วกัน ไหนวะไม้คือผมก็ได้ไปฟาร์มไม้ไปเลยนะเห็นไหมไม้ก็จะเยอะประมาณนึงก็ไม่ได้เยอะมากแต่มันก็พอใช้ได้อยู่ใช้ได้นานอยู่เอาใช้เป็นหินดีกว่าหินน่าจะดีกว่าคือไอ้ไอ้ตัวนี้มันไม่ค่อยได้ใช้นะผมไม่เลยยังยังไม่อยากทำเป็นเหล็กเปลืองครับเอาใช้เป็นแค่อ่าหินก็พอ นะที่พรวนดินนี่ผมก็ต้องไปตักน้ำก่อนซึ่งแถวนี้แม่งก็ไม่มีบ่อน้ำเลยต้องวิ่งมาตักตรงนี้ ปึ๊บตักโอเค ตักแล้วไปทำอ่าฟาร์มข้าวกันเลยไปหนึ่งเพิ่มเสียงเกมก่อนเอาสักแค่นี้พอทำไมได้ยินเสียงซอมบี้วะซอมบี้อยู่ไหนน่าจะอยู่ใต้ดินอันดับแรกต้องหาพื้นที่ก่อนจะสร้างไหนไปหนึ่งเอาดินก่อนบ้านมีดินไหม โอเคเคมีดินประมาณนี้ต้องใช้ถมพื้น ผมน่าจะทำอ่าฟาร์มข้าวบริเวณไหนดีไม่อยากทำไกลบ้านเท่าไหร่อ่าทำเอ่อบริเวณไหนดีวะ ฮึบโอเค เอาบริเวณไหนดี เอาเป็นว่าผมทำอ่าทำทำตรงนี้แล้วกันนะ ตรงแถวๆนี้แหละ เอาเป็นอ่าอ่าตรงตรงนี้แล้วกัน ตรงตรงนี้มันเรียบกว่า เอาผมทำตรงนี้แล้วกัน วางน้ำไปเลย อันนี้ต้องไปเอาน้ำเพิ่มก่อน อันนี้สะพานเดี๋ยวค่อยอัปเกรดให้มันดีกว่าเดิม เออทำไมไม่ทำน้ำไม่จำกัดวะน้ำ infinity ทำก่อนแล้วกัน ปึ๊บ แล้วก็เอาวันนี้มาจะได้ไม่ต้องตักไกล เดี๋ยวไม่ต้องตักไกลแล้วก็วางไปก็ได้แล้ว โอเค แล้วก็อันดับแรกเคลียร์พื้นก่อน เดี๋ยวท็อตเราค่อยอ่ามาปักที่หลังได้นะครับ สลับท็อต นี้ผมต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน เพราะหญ้ามันเยอะมาก หญ้าเยอะชิบหายเลย เคลียร์ออกก่อน อ่าโอเค ประมาณนี้น่าจะพอแรกผมก็จะวางน้ำตรงนี้ ไปนึงไป craft อีกถังก่อน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไป craft อีกถังก่อน ถังเดียวมันมันไม่พอ มันใช้งานยาก เอาไม่ไม่ต้องจัดให้สวย เอาชั่วคราวไปก่อน ก็ craft อีกถังมา เดี๋ยวมันจะได้ไวขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเคลียร์พื้นที่ออกอยู่แล้ว แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับ อุปกรณ์ยังไม่พอ คือต้องมีของแบบเพชร enchant ก่อนอะถึงถึงจะทำได้ แล้วก็หนึ่งสองสามสี่น้ำน้ำกระจายได้สี่บล็อกนะครับสำหรับน้ำ ก็มาหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่เอ้ยสี่ นี่ก็หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวเราทำทำอีกสักล็อกหนึ่ง ก็น่าจะพอ เดี๋ยวทำอีกสักล็อกนี้ก็น่าจะพอแล้ว แล้วก็นี่ ไถให้มันเท่ากันเลย โอเคจากนั้นก็เอาไว้ทั่วเลย นี่เอาให้ทั่วไปเลย คือตอนนี้ผมต้องไปถ้าเราจะทำฟาร์มเหล็กเราต้องใช้เหล็กจำนวนมากเพื่อจะทำรางรถไฟ ครับเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาทำให้ดูแต่ผมต้องหาเหล็กก่อน นี่แล้วผมเราก็ฟาร์มไปเลย ควรให้ครบ ให้ครบแล้วแล้วก็เอาอ่าเมล็ดมาปลูก นะครับซึ่งเมล็ดไม่พอเดี๋ยวผมขอไปหาเมล็ดข้าวก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมก็ไปฟาร์มมาอ่าได้ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ เอาไว้เราค่อยขยายในอนาคตก็ได้ถ้ามันโตนะครับมันก็จะมีเมล็ด drop อยู่แล้วนะครับอันนี้ มาทำให้มันเต็มฟาร์มก่อนซึ่งฟาร์มข้าวก็ทำผมทำน่าจะทำแค่นี้ก็พอแล้วนะไม่น่าจะทำใหญ่กว่านี้เพราะแค่นี้มันก็น่าจะเหลือๆเอาหมดแล้วก็แค่นี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำรั้วมาล้อมก่อนเดี๋ยวพวก monster อะไรมันมาเหยียบพังนะครับเดี๋ยว monster อะไรมันมาเหยียบพังนี่ก็ทำรั้วล้อมมาเลยเดี๋ยว monster มาเหยียบนะครับถ้าไม่ทำล้อมไว้ นี่ก็ทำล้อมไปเลย โอเคไม่พอ ทำเพิ่มก่อน อ่าทำมาห้าสิบอันเลยแล้วกัน นะน่าน่าจะพอรอบนี้ ถ้าไม่พอก็ไม่รู้จะไงแล้ว นี่ก็ล้อมมา ทุบออก แล้วก็วางตรงนี้ เป็นทางเข้าแล้วก็มาอย่างนี้ นี่โอเคเสร็จแล้วนะครับฟาร์มข้าวแล้วผมก็จะต่อตรงนี้ขึ้นหน่อย สามโอเค แค่นี้ก็พอนะครับผมจะทำหลังคาปิดนะครับ แต่ไว้ก่อนนะครับผมน่าจะทำฟาร์มสักสองชั้นไม่รู้จะพอหรือเปล่าหรืออาจจะทำแค่นี้ก็ได้ ครับหนึ่งสองสามสี่ โอเค แล้วนี่ก็ หนึ่ง สองสามสี่ โอเคเดี๋ยวเราไปทำอ่า slab แป๊บนึงนะครับเอามาทำหลังคาโอเคแป๊บนึงนะผมขอเปิด ReShade เอ้ยไม่ใช่ ReShade shader นะครับ shader ลองดูดิว่าคนดูชอบภาพแบบนี้หรือเปล่านะครับแบบภาพที่แบบเปิด shader อย่างเงี้ยไม่รู้คนดูชอบไหมนะครับขอลองเปิดดูก่อนแต่ผมชอบไงผมชอบเล่นภาพแบบเนี้ยชอบเล่นภาพสวยแต่ผมไม่รู้คนดูชอบหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวขอลองเปิดสักคลิปนี้แล้วกันกับคลิปหน้าเดี๋ยวลองเปิดดู ดูว่าคนดูชอบไหมนะครับ อันนึงนะทำ slab ก่อน เออไม่ใช่ เอาทำมาสักเยอะๆเลยทำโอเคประมาณนี้น่าจะพอ เหมือนจะไม่พอว่ะรู้สึกเหมือนจะไม่พอ เอาทำเพิ่มอีกนิดหน่อย อ่ะมานี้ โอเคแล้วก็ไปนึงนะขอเอาบล็อกต่อตัวนิดนึงโอเคบล็อกต่อตัวประมาณนี้ก็พอแล้วก็ต่อขึ้นไปเลย แล้วก็วางตรงนี้ ไปวางไป แต่ไม่รู้คนดูชอบภาพแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็ขอลองเปิดดูก่อนสัก อี พี สอง อี พี เอาไอ้เหี้ยไม่เท่ากัน นี่ทุบออกอันนี้ทุบออก ก็วางไปเลย วางไว้ก็วางให้มันครอบนี่แหละครับ คือใช้ slab เนี้ย monster มันก็ไม่เกิดได้ไงเราก็ไม่ต้องมาปัก torch ข้างบน นะครับก็สะดวกสบาย เอาไม่เท่ากันสักเสาเลยอย่าบอกนะ คือสูงไปว่าเนี่ยหลังคาก็สูงนะ เออไม่สูงไปหรอกเอาสูงสูงนี่แหละเอาไว้เผื่ออัปเกรดในอนาคต โอ้โหไม่เท่ากันสักเสา ก็วางตรงนี้อันนี้ทุบทิ้งไป ก็มาตรงนี้ โอเคขอ speed คลิปเลยกันนะครับเพื่อมันจะได้เร็วๆนะครับโอเคขอ speed คลิปเลยแล้วกัน
เอาเล่เข้ามาเล่เข้ามาวัยรุ่นแลเทพก็พ่อสาวเป็นยังไง เฮ้ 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 อุ้ยเธอเดินมาแล้วเธอสะบัดหน้ากูนี่ยืนงงกูแทบจะเป็นบ้าอยากเข้าไปจีบแต่ใจยังไม่กล้าอยากกินก๋วยเเตี๋ยวหรือจะกินพิซซ่า ถ้ากินพิซซ่าแล้วมันยังไม่ซ่าเดี๋ยวกูนี่แหละจะเข้าไปเปิดหน้าแล้วเป็นไงล่ะกูโคตรจะเจิดจ้าหรือเธอมีใจให้เด็กส่งพิซซ่า ตอนเดินย่องเข้าไปจีบเธอบอกว่าบีบจมูกทำไมกูคุยเสียงปกติกูเป็นแบบนี้กูต้องทำใจ กูทำอะไรไม่ได้ก็กูคุยกับคนที่ไม่มีใจ เธอไล่ไปไกลๆโอ๊ยเจอแบบนี้กูโคตรเสียใจ ในกระเป๋าพี่มีเงินไม่ถึงสามบาท แค่ซื้อผักกาดตลาดยังไปไม่ถึง กับสุดใจซึ้งที่น้องให้มาห้าบาท ได้แค่ผักกาดดันขาดปะเขือหนึ่งถุง ข้าวก็อยากจะหุง แต่ขาดเงินอยู่ห้าบาท แบงค์พันที่มีก็ขาดประสาทกูเริ่ม
โอเคนะโอเคนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟาร์มข้าว ครับในเวอร์ชันแรกก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ไม่ต้องทำใหญ่มากมายฮะแค่นี้ แค่นี้มันก็ใช้งานได้ แล้วเราก็เปิดเข้ามาก็ใช้ตรงนี้ นะครับ ก็เปลืองไม้มากๆเลยไอ้หลังคาเนี่ยโคตรเปลืองไม้ จากไม้เยอะผมเหลือแค่เนี้ย เนี่ยเหลือแค่นี้จริงๆ เก็บก่อนแล้วกัน แค่นี้ก็เก็บไปเลยไม่ได้ใช้แล้ว เป็นนะผมต้องไปอ่าจะทำต้องไปตักลาวานะครับเราจะทำเครื่องอ่าเครื่องปั๊มหิน นะครับทำทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะครับว่าไม่รู้ว่าว่าผมทำทำไม นะแต่ยังไม่บอกนะครับเอาไว้ก่อนมันเป็นโปรเจกต์นะครับทำไปค่อยๆทำไปเรื่อยๆนึงต้องไปตักลาวาก่อน ตักลาวา ไหนไหนลาวาวะนี่ไง โอเคตักไปเลยได้ achievement ด้วย ก็เอาต้นนี้ไปด้วยนะครับต้นไผ่เอาไปให้หมดเลย มันต้นไผ่หรือต้นอ้อยวะ น่าจะต้นอ้อยมั้ง แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เรียกมาก็เรียกแต่ต้นอ้อยไม่งั้นก็ต้นไผ่เรียกสลับกันนี้แหละ เดี๋ยวมาทำเครื่องปั๊มหินก่อนเลย เออเครื่องปั๊มหินมันทำยังไงวะ โอเคทำแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องทำอะไรมากมาย หนึ่งหาพื้นที่ก่อน เอาทำเป็นอ่าตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน ก็ ทุบมาอย่างนี้มาอย่างนี้ ไม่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  เอามาอย่างนี้ เฮ้ย มาอย่างนี้แล้วก็ นะดูว่าน้ำน้ำไหลสุดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ดูไป เฮ้ยมืดจังวะ อ่ะโอเคประมาณนี้ปักไฟก่อน มันมืดเกิน เห็นแล้วก็ดูว่าน้ำไหลสุดเท่าไหร่นะครับนี่คือการทำเครื่องปั๊มหินแบบง่ายๆ แล้วก็เอาลาวาวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องเอาหินหินกันก่อนเอาลาวาสักสามบล็อก ดูดิ ปึ๊บ อ่า ได้แล้ว ได้แล้ว แล้วเราก็ทุบตรงนี้ออก ประเด็นผมต้องไปเอาสแลบก่อน อันนี้โปรเจกต์ใหญ่ต้องใช้หินเยอะนะครับ ก็ทำเครื่องปั๊มหินไว้ก่อนเลย ก็ในหนึ่งเอาสแลบวางตรงนี้ก่อนครับ กันแบบว่าเราเดินตกลาวา ก็ทุบตรงนี้ออก แล้วก็ก้อนหินเราผมก็จะวางอ่าไว้อย่างนี้นะครับ กันหินกระเด็น แล้วเราก็จะขุดตรงนี้นะครับ ขุดตรงนี้ ทีนี้หนึ่งตรงตรงนี้ต้องฝั่งข้างหลังนี้ต้องเปลี่ยนเป็นไม้ โอเค แล้วก็เอาดินปิด เฮ้ย ปิดอย่างนี้ก็ได้ ช่างหัวมัน แล้วเนี่ยก็ขุดตรงนี้ วางไม้เพื่ออะไร เพื่อให้มันแบบว่าไม่แตกง่ายครับ เราก็จะได้กดแช่อย่างนี้ กดคลิกซ้ายแช่ยาวๆ ก็จะมีบางส่วนลงลาวา บางส่วนเราก็ได้นะครับ ก็สลับกันอย่างนี้แหละ อันนี้เป็นแบบ เป็นแบบเครื่องที่ง่ายที่สุดนะครับ แบบเป็นแบบที่ง่ายที่สุด แบบยากกว่านี้มันก็มีนะครับ แต่แบบนี้ง่ายสุด เอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาขุดทีหลัง โอเค เดี๋ยวทำฟาร์มไผ่ต่อเลยแล้วกันนะครับ เวลาคลิปมันยังเหลืออยู่ ไปทำฟาร์มไม้ไผ่ต่อเลย เดี๋ยวนึงต้องรวบรวมก่อน ไม่รู้มันเรียกไผ่หรืออ้อยก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะ ทำน่าจะทำอ่าบริเวณตรงนี้แหละ ข้างหลัง ข้างหลังนี่แหละ ไม่น่าทำไกลหรอก ทำ ทำข้างหลังนี้ก็พอ นี่นี่ แล้วก็ขุด ขุดร่องไปเลย คือมันมีเสียงซอมบี้ ซอมบี้น่าจะ น่าจะมีถ้ำอยู่แถวๆนี้นะครับ ก็ไม่ต้องสนใจมัน น้ำไหลได้แปดบล็อก เฮ้ย มัน มันไม่เต็มอ่ะ เอาตักเพิ่มก่อน อนาคตขยายได้ยาวยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ฟาร์มไม้ไผ่ นี่เป็นแบบว่าทำ ทำก่อนนะครับ ทำชั่วคราว โอเค เดี๋ยวรอมันโตแล้วค่อยขยายนะครับ ทำแค่นี้ไปก่อน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะทำอ่าฟาร์มข้าว แล้วก็ฟาร์มไม้ไผ่ แล้วก็ฟาร์มเครื่องปั๊มหิน แล้วก็ทำแค่นี้แหละนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
Just need time. Snapping one, two, where are you? You're still in my heart. Snapping three, four, don't need you here anymore. Yeah.